สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปร้านเมธาวลัยศรแดงนะคะ ร้านที่ได้มิชลินสตาร์มาหลายปีเลยนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและนี่คือหน้าร้าน การตกแต่งร้านนะคะ จะเป็นแบบโบราณย้อนยุคหน่อย เพราะว่าร้านเปิดมานานเกือบจะ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ จะแต่งแบบหรูหราย้อนยุคตามสมัยนั้นเลยนะคะ เมื่อ เจ็ดสิบ ปีที่แล้ว มาถึงหน้าร้านก็จะเห็นสารพัดป้ายนะคะ จากรายการอาหารต่างๆ ที่การันตีว่าร้านนี้เป็นร้านอร่อยแน่นอนนะคะ เขาจะขายอาหารไทยนี่นะคะ ป้ายเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ การตกแต่งก็จะเป็นแบบย้อนยุคนะคะ แต่ขอแนะนำว่าควรจะจองก่อนที่จะเข้ามา เพราะว่าโต๊ะที่เห็นว่างๆแบบนี้นี่คือจองเต็มหมดแล้วนะคะ เรามาเกือบไม่มีที่นั่งเพราะว่า walk in เข้ามานะคะ จะมีเพลงแบบย้อนยุคให้ฟังด้วยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองโมง แล้วก็หกโมงเย็นถึงสามทุ่มมีทุกวันนะคะ ใครอยากฟังเพลงต้องมาตามเวลานี้นะคะ และนี่คือเมนูของร้านศรแดงนะคะ นี่มิชลินสตาร์หลายปีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเมนูให้ดูกันค่ะว่า มีอะไรบ้างนะคะ ราคาประมาณเท่าไหร่ ที่นี่จะขายอาหารไทยเป็นหลักนะคะ เป็นอาหารไทยโบราณที่แบบบางอย่างนี่คือกินที่อื่นไม่เหมือนที่นี่นะคะ คงเป็นสูตรเฉพาะของร้านเมธาวลัยศรแดงนะคะ คราวนี้มาดูเมนูกันค่ะ นี่มิชลินสตาร์หลายปีเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ หน้านี้เป็น พวกอาหารว่างนะคะ มีกระทงทองนะคะ มีกรอบชาววัง กระทงทองจะมีราคาชุดเล็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ชุดใหญ่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ มีกรอบชาววังก็ราคานี้เหมือนกันนะคะ มีทอดมันปลากรายที่เราเคยกินก็คือกระทงทอง ทอดมันปลากราย มีกรอบชาววังคืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากนั้นก็มีพวกหอยจ้อ พวกหมูสเต๊ะชุดเล็กนี่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ไก่ห่อใบเตย สองร้อยหกสิบ บาท ปอเปี๊ยะทอดก็ สองร้อยหกสิบ บาทนะคะ ราคาของอาหารที่ร้านจะเริ่มต้นอยู่ จะมีจานเล็กจานใหญ่ให้เลือกนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ก็ประมาณ สองร้อย ถึง ชุดใหญ่ก็ประมาณ สามสี่ร้อย นะคะ หรือว่าถ้าเป็นมีอาหารทะเล เป็นพวกอาหารทะเลก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ หน้านี้เป็นยำลาบนะคะ แนะนำเลยนะคะ ยำถั่วพูกุ้งสด ยำส้มโอกุ้งสด อร่อยทุกอย่างนะคะ จานเล็ก สองร้อยห้าสิบ บาท จานใหญ่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็มีพวกส้มตำต่างๆนะคะ ส้มตำไทยใส่กุ้ง จานเล็ก สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าราคาอาหารนะค่อนข้างสูงอยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อไปดูพวกวัตถุดิบต่างๆที่เขาเลือกใช้แล้วก็รสชาติอาหารนะคะ ก็ถือว่าคุ้มสำหรับการมา กินอาหารที่เมธาวลัยนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นพวกแกงพวกพะแนงนะคะ แกงกะทิต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกต้มยำแกงจืดให้เลือก อาหารหลากหลายนะคะ มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นพวกผัดทอดต่างๆนะคะ ห่อหมกที่นี่เขาก็บอกว่าอร่อย แต่เราก็ยังไม่เคยทานนะคะ นี่นะคะ รายการอาหารเยอะมากค่ะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของเรา เราว่าร้านนี้เหมาะสำหรับการมาทานเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวนะคะ เนี่ยมีพวกไข่เจียว พวกน้ำพริก ผัดผักต่างๆ ก็มีให้เลือกนะคะ อาหารจะเป็นจานใหญ่ซะหน่อย จานเล็กนี้ก็สำหรับเราเรายังถือว่าใหญ่อยู่นะคะ นี่เป็นพวก อ่า กุ้งปลาต่างๆนะคะ ราคาก็ตามสมควรน่ะนะคะ ปลาหมึกหอยปูพวกนี้มีหมดนะคะ ปรุงเป็นอาหารไทย นี่นะคะ เมนูเยอะมากจริงๆค่ะ อาหารจานเดียวก็มีนะคะ ข้าวอบสับปะรดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จานหนึ่งก็มีผัดไทยกุ้งสดมีอะไรให้เลือกเยอะนะคะ ก็นี่นะคะเป็นรายการอาหาร เดี๋ยวเราจะให้ดูอาหารที่เราสั่งมานะคะ ดูหน้าตาว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นอกจากนั้นก็นี่นะคะ มีอาหารเจด้วยนะคะ ใครที่ทานเจแล้วก็มีของหวานด้วย ช่วงนี้นะคะ มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่ามาในช่วงเวลานี้นะคะ ร้อนเขาจะมีข้าวแช่ด้วยนะคะ จะมีถึงแค่สิ้นเดือนเมษา แต่ว่ามีวันละแค่ สามสิบ ชุดต้องจองนะคะ และนี่คือหน้าตาอาหารที่เราสั่งมานะคะ ยำส้มโอ อันนี้คือกระทงทองอร่อยมากนะคะ นี่เป็นขนมจีนค่ะ แล้วก็คลิปนี้อ่าทำมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์กับเพื่อนๆนะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะไปรับประทานอาหารที่ร้านเมธาวลัยศรแดงนะคะ ก็จะได้ดูคลิปนี้เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะ นี่ให้ดูความเหนียวหนึบของอาทอดมันปลากรายนะคะ เหนียวมากหนึบสู้ฟันมากนะคะ ไม่มีแป้งเลย เนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ